ท่านประธานครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรผมเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่า หน้าที่ในการรักษาองค์ประชุมเนี่ยหน้าที่นี้สำคัญมากๆสำหรับฝ่ายรัฐบาลครับ พวกผมก็บอกกับท่านประธานแบบตรงไปตรงมาครับ ว่าพวกผมขอเป็นเจมส์เรืองศักดิ์ครับ คืออยู่แบบไร้ตัวตนครับนะคือไม่เป็นองค์ประชุมให้ แต่ถ้าองค์ประชุมครบ พวกผมร่วมโหวตนะครับงั้นยืนยันครับพวกผมเจมส์เรืองศักดิ์ครับอยู่อย่างไร้ตัวตน องค์ครบก็ลงองค์ไม่ครบวิปรัฐบาลต้องรับผิดชอบครับ
แน่นอนที่สุดครับ องค์ประชุมทางฝ่ายรัฐบาลต้องรับผิดชอบ ผมก็เห็นใจทางฝ่ายค้านก็อย่างทดสอบทุกวินาที อะไรจะเกิดขึ้นก็ขอให้มันเกิดครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา เรื่องธรรมดา แต่หวังว่าสสทุกคนรับผิดชอบ เขามีภารกิจที่ลงคะแนนบ่อยๆ เข้าเข้าออกออกอาจจะมีปัญหาบ้าง ขอให้ท่านประธานซึ่งได้พูดช้าลง ให้เวลาพวกเราอีกสักนิดนะครับ ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามครับ ขอบคุณครับ
ใครไม่แสดงตนไม่อยู่ในห้องประชุมสภาเนี่ยประชาชนจะได้ทราบครับว่าพวกขี้เกียจสันหลังยาวเป็นใครบ้าง สมัยหน้าจะไม่ต้องเลือกกลับเข้ามาในสภาอีกนะครับ เป็นความรับผิดชอบ ท่านรอสักครู่แล้วก็ปิดแล้วผมขอรายชื่อทั้งหมดนะครับ ที่คนที่ไม่อยู่ในห้องประชุมสภา เดี๋ยวจะลงไปแถลงข่าวว่ามีใครบ้างที่ไม่เป็นองค์ประชุม แล้วก็ไม่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ ก็จะได้รู้ว่าใครขี้เกียจสันหลังยาวครับ พี่น้องประชาชนทั้งประเทศเนี่ยต้องจ่ายเงินเดือนท่านเดือนละเป็นแสนแต่ไม่ยอมทำหน้าที่เนี่ยจะได้รู้นะเปิดเผยไปงั้นไม่รู้จักแล้วครับ ใครเป็นใคร ถ้าท่านรอสมควรแล้วก็ปิดก็ไม่ควรปิดให้มันล่มไปเลยครับ จะได้เปิดเผยว่าใครบ้างที่ไม่อยู่ในที่ประชุมสภาแห่งนี้ครับ